สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงตุลาดวงความรักล้วนๆก็จะมี อดีตระยะใกล้ปัจจุบันนะคะ แล้วก็อนาคตระยะใกล้ก็คือในช่วงของเดือนตุลานั่นแหละค่ะ มาดูกันเลย แต่ว่าก่อนที่จะไปดูอย่าลืมนะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะแจ้งเตือน ส่วนใครที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ <coughs> แอดไลน์ a-m8989 การดูดวงเนี่ยมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ มีวันเดือนปีเกิดนะคะที่เหนือออกไป เช่นอาจจะต่างปี แล้วบังเอิญว่าดวงปีดี หรือว่าดวงปีมันร่วงนะคะดวงก็จะคาดเคลื่อนจากที่ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีผลเกี่ยวเรื่องของดวงรายเดือน ก็คือเกี่ยวเฉพาะกับเดือนเนี้ยราศีเนี้ยโดยเฉพาะเลยนะคะแต่ถ้าหากว่ามันจะดีกว่านั้น แสดงว่าคุณมีวันอาทิตย์จันทร์อังคารเป็นตัวช่วย และมีชวดฉลูขานเป็นตัวช่วย หรือเป็นตัวดึงลงให้แย่ลงนะคะให้เข้าใจแบบนี้ให้เข้าใจเหมือนกันนะคะ ชาวราศี ธนูเดือนตุลาคมไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของมีความหยิ่งทรนงมีการเห็นความสุขและหันไปดูแลตัวเองมุ่งหน้าเพื่อที่จะหาความมุ่งมั่นความสำเร็จความมั่นคงเรื่องการงานหรือกำลังจะหาลาภยศชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่สนใจใครนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เขาเนี่ยได้มาซึ่งลาภยศเขาถืออันนี้ถือเรื่องของลาภยศเงินทองความมั่นคงเป็นหลักเพราะฉะนั้นใครที่จะคบกับคุณคนนี้คุณต้องรับเขาได้หรือตัวคุณเองอ่ะคบกับใครอยู่นะตอนนี้คุณน่าจะมุ่งหน้าไปที่เรื่องของการเงินและการงานลาภยศชื่อเสียงนะคะและทีนี้เนี่ย ความรักของคุณนะคะ คิดว่าน่าจะเป็น อาจจะเป็นฝ่ายหญิงก็ได้นะคะฝ่ายหญิงกำลังน่าจะคิดทบทวน ถ้าหากว่าเป็นฝ่ายชายใครก็ได้นะคะในราศีธนูนะคะ คิดไปที่เรื่องของการทำงานทบทวนความรักต่างๆหรือคุณกำลังคิดถึงใครบางคนเขาคนนั้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของคุณนะคะคิดถึงเขามากนะคะด้วยโชคชะตาอะไรต่างๆมันทำให้มันเหมือนกับว่า ทำไมคุณต้องเจอใคร ในความสัมพันธ์เนี้ย พร้อมๆกันหลายๆคน คนเก่า ก็มี คนเก่าคุณสัมผัสได้นะคะโชคชะตา นะคะพาให้คุณน่ะรู้สึกนึกคิดทบทวนถึงคนรักเก่าๆคนรักเก่าๆในที่นี้คือเก่ามากๆเก่าแบบรักแล้วก็ไม่มีใครนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะคะ คนคนนี้มีความเก่งในหน้าที่การงาน คนคนนี้เป็นคนที่มีความพร้อมที่จะเป็นครอบครัว เก่งการงานเก่งทุกเรื่องรวมถึง sixth sense เนี่ยคนคนนี้มีความมั่นคงด้วยนะคะเป็นคนเรียบๆง่ายๆนะคะประมาณนั้นแต่ทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะเป็นคนนี้หรือคนนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีปัญหากันเพราะอะไรรู้ไหมดวงตกเรื่องของความรักดวงความรักอ่ะมันเหมือนกับมันตกต่ำอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยมันเหมือนคุณน่าจะเอาใจแต่ตัวเองหรือความรักครั้งนี้น่าจะทะเลาะกันใช้คำพูดวาจาบาดเชือดเฉือนหรืออาจจะเป็นการบอกเลิกกันดวงตกหรืออะไรประมาณนี้ค่ะมันมีปัญหากันแหละนะฮะ เลยทำให้คุณเนี่ยมุ่งมาที่เรื่องของการเงินเพราะว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ มุ่งเรื่องของการเงินมันเลยกลายเป็นว่าคุณน่าจะนะคะน่าจะ มองเห็นโอกาส ใครก็ได้ที่ หรือได้รับโอกาสจากใครบางคนน่ะที่มีความพร้อมและคุณมี passion ตรงนั้นและคนคนนี้เป็นคนที่ สวย รวยเพียบพร้อมเหมือนกับแบบโอ้โหเป็นคนที่แบบ perfect มากๆเลยนะคะ มันเลยทำให้คุณน่ะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับปรุงตัวเองเฮ้ยคุณอยากได้เขามานะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้คุณใช้ความพยายามกำลังคิดหาวิธีนะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของความเก่งกาจเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่าจะนึกถึงคนคนนี้มี passion กับคนคนนี้นะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงแต่อย่าลืมนะอดีตที่ผ่านมายังมีสองคนนี้ยังอยู่นะคะ คุณน่าจะ มีการเข้าไปนะคะคืนดีกับใครบางคนหรือได้โอกาสใหม่ๆคนคนนี้คุณพร้อมคุณอยากจะให้เขาแต่งงานเป็นครอบครัวมีลูกนะคะหรืออาจจะมีลูกอะไรเลยเพราะว่าคุณคิดว่าอยู่กับคนนี้คือรวยแน่เพราะว่าเขาแบบโอ้โหเนี่ยมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะแต่คุณยังลังเลใจอยู่เพราะว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องของครอบครัว นะคะไม่ใช่เรื่องของครอบครัวน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะต้องการยื่นคำขาดขอความชัดเจนจากคุณ คุณเลยมีความรู้สึกว่าเอายังไงดีณตอนนี้เพราะว่ามันมีคนในความลับเนี่ยที่มันปิดบังซ่อนเร้นไม่ได้พูดไม่ได้บอกมันเลยทำให้ความรักมันดูตึกพังนะคะคนคนนี้ต้องการความชัดเจนหรือไม่งั้นครอบครัวคุณนะต้องการความชัดเจนว่าคุณจะเอายังไงหรือครอบครัวอาจจะไม่ให้คุณ คบไม่ให้คุณพูดก็ได้ให้พูดเป็น2กรณีครอบครัว พ่อแม่พี่น้องนะคะอาจจะยื่นคำขาดว่าไม่ให้คบกับคนคนนี้เพราะว่ามีความต่างกันมาก แต่คุณลังเลใจคุณอาจจะไม่มีความสุข อาจจะเงียบหายไปเลิกกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ได้บอกเขา คุณอาจจะโกหกเขาไว้อะไรประมาณนี้มันเลยทำให้คุณเบื่อหน่ายไม่มีความสุขเลยเซ็งๆเหนื่อยๆเกี่ยวเรื่องของความรักนะคะ มันเหมือนกับว่าณตอนนี้อะนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ห <laughs> รือว่าบทสรุปนะคะของชาว ราศีธนูคือคุณแค่ อยากอยู่กับครอบครัวใครก็ได้อะค่ะที่เป็นคนใจดีอะคนคนนั้นอะ คนคนนั้นอะ ที่เป็นคนที่ใจดีอยู่ด้วยแล้วเนี่ยทำให้คุณมีความมั่นคงเนี่ยโอกาสเนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณต้องการความมั่นคงตรงนั้นหรือว่าคนที่คุณคบคุณอยู่เขาคิดแบบนั้น นะคะ โอ้ ก็ ตอนนี้นะคะความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้านะคะน่าจะเดินหน้าไปแล้วก็น่าจะมีการ move on ปล่อยให้เรื่องเป็นโชคชะตาแสดงว่าในช่วงเดือนตุลาเนี่ยคุณไม่มี commitment หรอกค่ะสิ่งที่คุณคิดนะมันโดนห้ามโดยใครบางคนคือพอเราจะไป commitment กับคนนี้อ่ะคนนี้ก็ไม่ให้คบพอมันเหมือนกับว่าด้วยความที่เราอ่ะคบหลายคน <laughs> มันเป็นความรักที่แบบ ปิดบังซ่อนเร้น คุณถึงอยากให้มีปาฏิหาริย์ประมาณนั้นนะคะชาวราศีธนู ตอนนี้ คุณน่าจะดวงดีเรื่องที่ <laughs> มีคนรักคนชอบหรือว่ามีอดีตมีปัจจุบันมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่ว่า ปัญหาคือคุณไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกใครได้หรือว่า มันมีปัญหาถ้าเลือกคนนี้อ่ะคนนี้ก็มีปัญหาพอเลือกคนนี้ปุ๊บอ่ะคนนี้จะเอายังไงอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เนี่ยมันเป็นปัญหาในเรื่องของผู้หญิงหลายๆคนนะคะมันเป็นคนในความลับอะนะคะแต่ถามว่าทะเลาะกันไหมมันไม่ได้ทะเลาะหรอกค่ะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือน move on เลิกอะไรประมาณนี้นะคะแสดงว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่ดีนะคะก็ก่อนที่จะทำอะไรก็ระมัดระวังนะคะอย่าตัดสินใจโดยการใช้อารมณ์วันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ